สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนั้นเมื่อวานนี่ก็ถ่ายถ่ายน้องอันตองเก้าให้เบิ่ง ได้ลูก ได้ลูกตองเก้า วันที่เก้าเดือนเก้าตองเก้า จะให้ซื้อน้องตองเก้า ข้องนี้กำลังจะปล่อย ข้องนี้กำลังจะออกจากข้อข้องนี้
ไม่ได้เอาเกิดออกมาเกิด
จะไปอันนั้นบ่ไปตอนบ่ ไปตอนควายบ่
หลับอยู่นี่แล้ว
ออกไปทางไหนเอาไปทางไหน เอาไปหน้าบ่ ไปลาดทางหุ่นบ่ ไปไสบัดนี้ไปลาดบ่ ลาดอยู่บ่
ท่านทำไป
มันไปหุ่นบ่
โอ้โอ้มันลบเลยนางเลย ฮานฮาน
เอาไปนา มาให้มันไปทุ่ง ทุ่งไม่เพราะมีน้ำ ไปทุ่งนา ไปนาที่ไปนาตัวเอง ไปสวนนาโคกสวนนาโคก ไปสวนนาโคก
ไปไปข้างวัดก็กินไป
ไปกินข้างวัด <laughs> ไปกินหญ้าข้างวัด <laughs> กินหญ้าข้างวัดแล้วซะ ไปกินหญ้าข้างวัดนี่ มันหลายที่หญ้า มันมีหญ้าข้างวัด คลองนี้ก็สวยนะคะมีแต่ตัวสูงสูง มันเรือแฝดนะ เรือจากแฝดดิ คลองนี้ได้แฝดแต่เหลือตัวเดียว เอาเข้าไปหันเรา เขาไปเล่มหญ้าติ เขาไปเล่มหญ้าเขาไปเล่มหญ้า
มาเลย
ควายเล่มหญ้าให้หญ้าหญ้าเหียนเหียนเหียนบ่ให้หญ้ายาว มันจังบ่ยาว ไปกินหน้าไปกินหน้าไปกินหญ้าหน้า ป่า ตัวนั้นล้มเลยบ่ ไปกินหญ้าหน้า ไปกินหญ้านา ไปกินไปกินข้างอันไปกินข้างหัววัดจังอันนั้น ไปไปไปกินข้างหัววัด ข้างหัววัด ไปไปไป ยางยาง ยางยางยาง
ย่างให้กินหญ้าเพิ่น
โอ้เพิ่นอันอันยาออกมา ฮาเดกันโอ้ กินยาจังบ่ได้เก็บ <laughs> ให้ควายกินให้ เอามากินมากินดิ มากินมากิน เอาไปยังจะกินนมแม่นี่บ่กินยานี่ โอ้ ตัวนี้บ่กินนมแม่หัน
เออยามปล่อยก็ยามไล่เมื่อก็ไล่มา
หนทาง กินตลอดยามไรเมื่อไรมาเออ กินตลอด มากินตรงนี้ดีกว่า หญ้าจะได้เยอะเยอะ ผู้ใดว่าพุ่นให้เขียวครับผม เอากินแต่นมแม่แล้วยังมากินข้าวหญ้า โอ้ โทษเนาะ พูดนะพูดนะ น้ำคนกินแต่นมบ่กินหญ้าเลยตัวนี้ เออ ใหญ่เป็นบ้ายังกินนมเต๊ะ กินนมเต๊กเลยใหญ่เป็นบ้าแล้วก็โห ตัวน้อยนั้นยังบ่กินเนาะตัวน้อยๆใหม่หันยังบ่กินอันนี้เพราะว่ากินแล้ว ไม่หยัง
ตีข้างหลังสิ
อย่าออกกล้องมาสัน ไปไปไป ทกเครือน โมเมนทกเครือมักถั่วเนาะเครืออย่างไร จักเครือหยังคือเป็นแบบนี้บ่แม่นอันนั้น จักต้นหยังอันนี้ มดแดง ควายไปแม่มดแดงอะนะ มดแดงไปแล้วมดแดงจะคูใส่อะนะ ไปไปเพราะว่ามดแดงในต้นน่ะมดแดงจะกินน่ะมดแดงจะกัดน่ะ ไปใส่ หมู่บ่ไปก็บ่ไปบ่ หาหมู่ หมู่บ่มาก็บ่มา หมู่บ่เดินก็บ่เดินติ หมู่ไม่พาไปก็ไม่ไปบ่ เออ ถาหมู่ถาหมู่เอิ้นหมู่ ไปไปกินแล้วอันนั้นถาหมู่ กินหญ้าถาหมู่ อันนี้ผักกันสลอนอยู่หันแล้วมีจิรีอยู่นะ หัวซุปเข้าไปหันแล้วเรามีจิรีอยู่นะ <laughs> โอ้ตัวน้อยนั่นก็อยู่หันเนาะ ตัวน้อยเหลือแฝดนะ ตัวใหญ่ไปแล้วที่เหลือแต่ตัวน้อยแฝดแฝดน้อย เหลือแฝดน้อย เอาคือบ่ถาหมู่นะ คือบ่ถาหมู่แน่ อันเด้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  กินน้ำกันกันดิ เล่มยาถาหมู่ หมู่ยังบ่มาฮอด เล่มถา กินแต่นี่ไปฮอดหน้ากะ เพื่อฮอดแมลงทีเพื่อ เพื่อฮอดแมลงเต็มท้อง มันก็มันก็บ่ บ่บ่แล้วในท้องมัน ท้องมันก็เต็มอยู่ มันอิ่มเนาะ อิ่มหญ้าอิ่มน้ำอิ่มเฟืองเลย มันก็ยังเบ่งอยู่แต่ละตัวไป มันบ่ได้จ่อยเลย มันก็อ้วนอยู่ มันก็อ้วนอยู่มันไม่ผอมเลย อ้าวอ้าว เป็นหยัง สองตัวนี้คือบ่เข้ากันแท้อันนี้ ตัวเทิกนะมัน แห้งมันอยากสุกไปโลด อันนี้มัน <laughs> จุ่มกันอยู่นี่ <laughs> จุ่มกันอยู่นี่เลยนี่ ตรงนี้หญ้าเขียวหญ้าเขียว หญ้าเขียวมองนี่ สิกินหญ้าหรือสิเบิ่งคนเออ หรือสิเบิ่งกล้องเบิ่งกล้องบ่ จะกินหญ้าหรือจะเบิ่งกล้อง อืม
อ่า
มันขางัวขาหมูนะ
โอ้พวก
เออมันหกเนี่ย ทำนักนาให้ไอ้ตามันเปลี่ยนเนี่ย
อ่า
กับอันแคมสะ
อ๋อนึกว่าเพิ่นสิไปตัด
ไผ่ไปตัด
น้อยมันให้แต่ตัด
พอดีเนี่ยมันบ่แดด พอดีไปอมเคิมไม่โดดหัวทางกินเลยมันจังบ่แดด ควายมันแหงหมักหอนเนาะ ไม่แดดเลย อ่าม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 า มามาควายน้อยควายน้อยควายน้อย ควายน้อยมาควายน้อย อันนี้แหละ อยู่ทงอยู่คลังดิคลังเดินได้อันนี้คือคลังเดินได้
เอาไปยังไง
อ้าว ทำไมมองกล้องจัง
เอามาเอามา
คลังเดินได้ จ้าโอ้เบิ่งไงตอนนี้ เหลียวเบิ่งคน เหลียวเบิ่งกล้องบะ อันนี้คือคลังเดินได้อันนี้ อยู่ทงอยู่คลังสมัยแต่ก่อนพระวานอยู่ทงอยู่คลัง อันนี้เลยเนาะคลัง ธนาคารเคลื่อนที่ดิ มันอยู่ในตัว <laughs> มันอยู่ในตัวนี้ธนาคารเคลื่อนที่ มันอยู่ในตัวเมียหรือตัวผู้ คลังเคลื่อนที่ ยังพันพันรวมตัวกัน เพื่อสิรวมตัวกันนี่ยันประมาณสิบเอ็ดเที่ยงวันหอนาเลย กินไป เล่มไปลงน้ำลงน้ำอยู่บ่ เอาลงน้ำอยู่บ่ โอ้ลงน้ำพอมาสั่น ควายน้อยหลีกแน่หลีกรถแน่ กินหิมทางนะแม่ล่ะไปหาหญ้าโห เข้าหิมทาง เลาะหิมทางแน่ เพื่อสิฮอดอัน หน้ากะ สายเติบ เพื่อสิรวมตัวกัน มาแล้วจะรวมตัวกันแล้ว อ่า จะรวมตัวกันแล้ว ยังบ่ครบยังบ่ไป
เครื่องตัดหญ้า
คนกระตัดน้ำนี้บ่ คนตัดน้ำนี้แหละ ให้มันเปลี่ยน ตัดในสนาม สนามหญ้า ก็จะรวมตัวกันแล้วก็จะครบแล้ว มาแล้วมาแล้ว รวมตัวก็จะครบแล้ว พอดีมาแล้วโอ้ย อันตัวนี้เจ้าแม่มันกินหญ้าตลอดโอ้กินหญ้าตลอดฉันกินนมตลอดเลยไม่ได้วางเลยพุ่นนะ แม่กินอันหญ้าลูกพนำก้นหัว รวมตัวกันแล้ว จะลงหนองทอยแล้วจะไปหนองทอยละ คลิปนี้ก็ จะให้เบิ่งซ้ำนี้แล้วค่ะ เอาไว้คลิปต่อไปนะคะ จะถ่ายให้ชมอีกนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะท่านผู้ชม ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ สุขภาพแข็งแรงค่ะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะดูแลสัตว์ของท่านด้วย ช่วงนี้ก็อดทนอดออมอดกลั้นนะคะผ่านพ้นวิกฤตโควิดไปด้วยกันนะคะ ขอบคุณมากนะคะท่านผู้ชม โชคดีจะเป็นของท่านนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีจ้า